ใบแดง
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาชมบรรยากาศ การตรวจเลือกทหารกองเกินนะครับ ประจำปี 2568 นะครับที่อำเภอสันทรายนะครับ
ใน จับใบดำใบแดงใช่ไหมครับ วันนี้แก้เคล็ดอะไรมาบ้างครับ
ไม่ได้แก้ครับ
ไม่ได้แก้เคล็ดอะไรมาเลยเนาะ
ไม่ได้เลย
โอเคครับ ขอบคุณครับ
เจอกันข้างบนครับ
ครับ
ครับช่วงเช้าก็จะเป็นการรายงานตัวนะครับ โดย ใครจะมาผ่อนผันนะครับ ใครจะมาสมัครนะครับ ใครจะมาสละสิทธิ์นะครับ ก็ มาทำกันตอนช่วงเช้านี้นะครับนี่ครับบรรยากาศ ส่วนคนสละสิทธิ์นะครับ ก็กำลังใจดีมากนะครับ บางคนก็เล่นกล้องด้วยนะครับ อันนี้ครับก็ ทำการลงทะเบียนนะครับ วัดตัววัดส่วนสูงนะครับ ช่วงอกผ่านไม่ผ่านนะครับ นี่ครับสำหรับคนผ่อนผันนะครับ ก็มาที่เต็นท์นี้นะครับ ก็เข้าคิวกันไปนะครับ ส่วนผู้ปกครองก็รอด้วยนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ก็จะเริ่มพิธีสำคัญนะครับ โดย จะให้ตัวแทนแต่ละตำบลนะครับ มาจับฉลากนะครับ ว่าใครจะได้จับก่อนจับหลังนะครับ
เมืองเลน
นี่ใครแม็กเลยนะครับตำบลป่าไผ่นะครับ ได้อันดับหนึ่งครับ
ลำดับที่1ครับ
หุยกันทั้งบูธครับ ครับก็หลังจากที่ตัวแทนนะครับทั้ง 12 ตำบลนะครับ เป็นตัวแทนจับนะครับเรียงลำดับนะครับ ก็ ถึงขั้นตอนที่
ต่อไปเป็นตำบลสันทรายหลวงนะครับ
เรียกน้องๆเข้าแถวแล้วนะครับ จากที่ทราบคร่าวๆนะครับวันนี้นะครับก็จะมี
16 ณัฐพ งษ์มาเรือน
ผู้ที่ต้องมารายงานตัวนะครับ จาก 125 หมู่บ้านนะครับ 12 ตำบลนะครับ ในอำเภอสันทรายนะครับ
17 อดุลศักดิ์กล้าแก่น
จะต้องมารายงานตัวเป็นจำนวน 588 คนนะครับ
22 กันกวีสังเกต
อันนี้ก็คนที่พร้อมจะจับใบดำใบแดงสละสิทธิ์อะไรเรียบร้อยนะครับ
23ชัยสิทธิ์บุญยัง
ก็เรียกขึ้นไปเข้าแถวตามลำดับเลยนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็เป็นเวลาสำคัญนะครับ นี่นะครับ คนที่มาร่วมเชียร์ผู้ปกครองนะครับ ญาติพี่น้องนะครับ พากันขึ้นนะครับ ถึงเวลาสำคัญในชีวิตของลูกผู้ชายนะครับ นี่ครับ ต่างคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ ที่จะดูบุตรหลานคนที่รักนะครับ ไปรับใช้ชาติหรือเปล่านะครับ
น่าจะไม่มีนะครับ
นี่ครับ เวลาสำคัญเข้ามาแล้วนะครับ
ใครนะครับระหว่างการจะจับรู้สึกไม่ดีจะเป็นลมนะครับแจ้งด้วยนะครับแจ้งกรรมการ
ก่อนที่จะทำการ
ถ้าไม่มีใครสงสัยต่อไปจะให้กรรมการ
จับใบดำใบแดงนะครับ เราก็
ในหาสัญญาบัตรท่านที่1 นะครับมาดำเนินการสอบทำลาย
ฟัง พี่ทหารนะครับว่าเขาแจ้งกฎเกณฑ์อะไรบ้างนะครับ
ใบสด 43ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ก็จะทำลายใบรับรองผลการตรวจเลือก แบบสด45ทั้งหมดนะครับที่เหลือไว้นะครับ สำหรับใบสดจุดใบสด43นะครับ
สรุปนะครับเบ็ดเสร็จวันนี้นะครับจะมีผู้ที่เข้าร่วมจับใบดำใบแดงนะครับจำนวน
ท่อนที่ 2 เก็บไว้ที่กองทัพภาพกองทัพ
134 คนนะครับ
ภูมิลำเนาของทหารนะครับ
แบ่งเป็นใบดำ 114ใบนะครับ
ส่วนท่อนที่3จะอยู่กับกองทหารโดยเฉพาะวันนี้ทุกคนก็ต้องได้รับใบสด 43ไปนะครับ
และแบ่งเป็นใบแดง 20 ใบนะครับ
164 ถาปกรณ์ไกรบุตร
ใบแดง
ส่วนผู้ที่จับได้ใบแดงนะครับ ก็คือผัดแรกนะครับ จะเข้ารับ ประจำการจะเข้าประจำการนะครับ วันที่ 1 พฤษภาคม
169 สุทธิพงศ์
2568 นะครับ ส่วนผัดที่ 2 นะครับ จะเข้าประจำการ ในวันที่
141นวัฒน์ต้าดิฉัตรชัย
1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ที่ท่านผู้ชมชมไปนะครับ ก็เป็นบรรยากาศการ
ใบดำ
ตรวจเลือกทหารกองเกินนะครับ
143 ธีรยุทธมงคลวนา
ของอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยการลุ้นระทึกทุกคนนะครับ แล้วก็
ใบดำ
ขอขอบคุณนะครับที่ชมคลิปจนจบนะครับ และท่านใด ถ้ามีความกรุณาก็อย่าลืมกด
148 ณัฐพล
ติดตามด้วยนะครับ
ดวงคำ
วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย
ใบดำ